อันนี้เป็นศัพท์แสงวิทยาศาสตร์นิดนึง ก็คือไขมันประเภทหนึ่งที่เรียกว่าทรานแฟต เอ่อ มันเกิดอย่างนี้ฮะ คือน้ำมันตามธรรมชาติเนี่ยมันแบ่งเป็นสองสองกลุ่มนะคือน้ำมันอิ่มตัวกับไม่อิ่มตัว ไม่อิ่มตัวนี่เช่นน้ำมันมะพร้าวน้ำมันปาล์มที่เราพบบ่อยๆเดี๋ยวนี้น้ำมันมะพร้าวแวะนิดนึงนะฮะเป็นน้ำมันที่ดี ควรรับประทานบ้างนะฮะเพื่อเป็นยา ถ้าเรากินสักวันละช้อนหนึ่งเนี่ยนะฮะช้อนช้อนกินข้าวใหญ่ๆถือเป็นยา
อืม อืม อืม
เพราะน้ำมันมะพร้าวมีกรดไขมันอิ่มตัวที่เป็นยาด้วยเป็น
อืม
ไขมันที่ขาดไม่ได้คือกรดลอริก
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ที่เราเคยกินกะทิในอดีตเนี่ยไม่ได้อันตรายอะไรฮะแต่ที่อันตรายคือเรากินเยอะเกิน
อ๋อ
ของทุกอย่างในโลกก็กินเยอะเกินป่วยหมดนะ
แล้วยังไงเรียกว่าเยอะเกินน้ำมันมะพร้าวนี่เดี๋ยวเดี๋ยวพอคุณหมอพูดจบเดี๋ยวกินน้ำมันมะพร้าวเยอะขึ้นมาทำไง
คือคืออย่างนี้ฮะเอาโดยประมาณแล้วกันนะฮะสองช้อนกินข้าวต่อวันเนี่ย
อ่า อ๋อ
แต่ถ้าเราสองวันกินทีเราก็กินได้สี่ สามวันกินทีแล้วกินได้หกช้อนประมาณเอาตรงเนี้ยฮะพอดีพอดี เป็นน้ำมันที่ควรกิน
ตัวเล็กก็กินน้อยหน่อยตัวใหญ่ก็กินมากหน่อย
ก็ ก็ตามสัดส่วนประมาณนี้
อ๋อ
แต่ว่าเรื่องอาหารการกินเนี่ยถ้าผิดหนึ่งเท่าสองเท่าไม่เป็นไร แต่ปัจจุบันนี้เราผิดเป็นสิบเท่าเป็นร้อยเท่าเหมือนน้ำตาลที่ผมบอกเนี่ยเราผิดเป็นหมื่นเปอร์เซ็นต์
อืม อืม อืม
ซึ่งมันทำให้ เกิดโรคที่เราคาดไม่ถึงเนี่ย ที่มันรักษาไม่หายทุกวันเนี่ยเกิดจากตรงนี้เป็นหลักเลยนะทีนี้กลับมาเรื่องของไขมันนิดนึง ที่เราคงเคยได้ยินว่ากินของทอดไม่ดีกินทอดน้ำมันซ้ำๆไม่ดีอันนี้ถูกต้องแล้วนะแต่ว่าเราไม่รู้สาเหตุหลักว่าทำไมมันไม่ดี เหตุที่มันไม่ดีเนี่ยเพราะว่ามันเปลี่ยนโครงสร้างของน้ำน้ำมันที่ไม่อิ่มตัว เดี๋ยวนี้เราใช้น้ำมันพืช ตระกูลพวกน้ำมันถั่วซึ่งจริงที่เมื่อก่อนมันดีแต่พอเรามาทอดเนี่ยมันถูกไฮโดรเจนในอากาศเนี่ยเติมเข้าไป
อืม
มันเลยเปลี่ยนโมเลกุลเป็นไขมันตัวร้ายไม่ใช่คอเลสเตอรอลตัวร้ายนะคนละเรื่องกัน
งั้นการผัดอาหารทุกอย่างนี่ก็ทำให้เกิด trans fat นี่
ถูกฮะ
ทุกอย่างเลย
ผัดเนี่ยอย่างน้องน้องๆจากทอด ทอดทอดเนี่ยมันเดือดนานกว่า
อ๋อ
การผัดเนี่ยก็ได้รับเข้าไป
แล้วอะไรอย่างบางคนแนะนำว่าเราก็ผัดน้ำแล้วก็เอาน้ำมันมาราดทีหลังอย่างนี้ใช้ได้ไหม
ถูกถูกถูกฮะถ้าผัดน้ำน้ำมันมาราดที่หลัง
อ๋อ
แล้วถ้าเป็นน้ำมันมะกอกนี่ก็จะได้น้ำมันที่ดีเลย
อืม
หรือราดด้วยน้ำมันมะพร้าวก็จะได้น้ำมันที่ดีเลย
อืม
เออจริงๆเป็นทางออกที่ดีอันเอ็ผมได้เทคนิคจากท่านสมณะนะฮะ
ไม่ไม่เขาเขาบอกมาก็เลยสงสัยว่าจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เขาบอกมาใช่ไหมฮะ แต่เดี๋ยวนี้ผมผัดน้ำแล้วกินเลย
อ๋อ
<laughs> อร่อยสุดนะเดี๋ยวนี้ผัดผักท่านลองเอาผัดด้วยน้ำเนี่ยฮะ ในผักหลายๆชนิดเลยแล้วท่านจะได้ความหวานจากผักเนี่ยซึ่งเป็นความหวานที่ผมว่าละมุนละไมนะฮะ
อืม
เราเราไม่ต้องใส่น้ำตาลนะฮะ
อืม
เราปัจจุบันเนี่ยเราเอาสะดวกอะเราน้ำมันไปผัดเพื่อให้มันไม่ติดกระทะแล้วเร็ว
ใช่
แล้วเราไปติดความหวานจากน้ำมันแทน
แต่มันมันนี่มันจะฉันกินแล้วมันจะลื่นๆแล้วก็กินง่ายอะไรอย่างเงี้ยกินได้เยอะด้วยน้ำมันเนี่ยนะ
ผมว่ามาจากข้อแรกครับความสะดวก
อืม
แล้วก็สะดวกจนติดพอ
มีกลิ่นด้วยมันมีกลิ่นด้วยน้ำมันเนี่ยติดอืม
นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าใครละเว้นน่ะโดยเฉพาะท่านที่ทานมังสวิรัตินะฮะ กินน้ำมันเนี่ยท่านตักกินเลย ตักกินน้ำมันมะกอกช้อนหนึ่งเลย
อ๋อ
ตักกินน้ำมะพร้าวช้อนหนึ่งเลย แล้วถ้าท่านจะกินกะทิสดนะฮะ
อืม
เป็นอาทิตย์เป็นน้ำมันที่ดีเลยแทนการกินน้ำมันมะพร้าวได้ แต่ภาพลักษณ์ดูน่ากลัวนะฮะเราเอาผักลวกมาแล้วกะทิสดราดโอ้โหมันขาวแบบเป็นก้อนๆกลัวกินแล้วจะไปอุดหลอดเลือดหัวใจไม่เป็นอย่างนั้นนะฮะ
อืม อืม อ๋อ อ๋อ
เป็นน้ำมันเป็นกะทิที่ดี แต่ถ้าเรามาแกงกะทิเนี่ยมื้อแรกเป็นกะทิที่ดี
อืม
แต่ท่านเคี่ยวสองวันสามวันมันเริ่มไม่ดีละ อันนี้คือหลักปฏิบัติเพราะฉะนั้นกินของใหม่ๆถ้าจะกินกะทิกินน้ำมันเนี่ย ยิ่งไม่ผ่านความร้อนยิ่งดี กินกะทิสดๆกินมะพร้าวเผากินมะพร้าวที่เราเคี้ยวกินเลยดีสุด
ฟังแล้วลดความอร่อยไปเยอะน่าจะดีกับการปฏิบัติธรรมนะ
เอ่อ เพราะฉะนั้นน้ำมันที่น่ากลัวคือน้ำมันที่ผ่านความร้อนนะตอนนี้เนี่ยมันก็มีสินค้าที่เราเนี่ยไม่รู้ ประเภททำนองเดียวกันเช่นพวกครีมเทียมพวกเนยเทียมพวกนี้ มันเป็นก้อนไขมันที่เรียกว่าทรานแฟตอันเนี้ย
อืม
นะซึ่งน่ากลัว ก็จะเกิดส่งผลแบบเดียวกันที่เหมือนกับเรากินของผัดทอดจำนวนมากเข้าไป เพราะฉะนั้นใครที่ที่รักสุขภาพก็ต้อง มองประเด็นนี้ด้วยนะครับคือไขมันที่เปลี่ยนรูปไป
ไอ้คำว่า trans fat ก็คือไขมันตามธรรมชาติแต่ว่ามันเปลี่ยนรูป
เปลี่ยนรูปจากความร้อนที่เราเราใช้ในการประกอบอาหารโดยมีไฮโดรเจนเนี่ยเติมเข้าไป
อืม อืม
แต่เดี๋ยวนี้มีสินค้าอุตสาหกรรมที่เอาน้ำมันพืชเนี่ยเติมไฮโดรเจนขายเรา
โอ้
ซึ่งอันนี้น่ากลัวมากนะครับ แต่ผมเอาเฉพาะข้อหลักๆคือห้ามรับประทานสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม อันนี้ขยายความนิดนึงสำหรับคนที่ไม่ได้ เรียนทางสายวิทยาศาสตร์มา คือเราเนี่ยอยู่ในตระกูลสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมช้างม้าวัวควายกระต่ายหนู เก้งกวางพวกนี้เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหมดแม้กระทั่งโลมาที่อยู่ในน้ำนะฮะวาฬที่อยู่ในน้ำเนี่ยตระกูลเดียวกับเรา สัตว์ตระกูลเดียวกับเราเนี่ยมีไม่ควรมาเป็นอาหารเราเพราะว่าติดต่อโรคภัยไข้เจ็บได้ง่าย แล้ว พวกมะเร็งในพวกนี้รักษาตัวเดียวกันหมดป่วยเป็นโรคอะไร ยาตัวเดียวกันหมดเราสังเกตว่ายาที่เราจะมาใช้กับคนเราต้องผ่านการทดลองในในในอะไรฮะในหนูทดลอง คือให้หนูเป็นอะไรเป็นกับหนูก่อน เพราะฉะนั้นหนูกับเราหนูนะฮะไม่ใช่หมู สัตว์ตัวเล็กๆอันเนี้ย ก็ยังเป็นญาติใกล้ชิดกับเรา เพราะฉะนั้นเวลาเรากินมันมาเราก็จะเสพทั้ง โรคภัยไข้เจ็บ สารก่อมะเร็งสารพิษต่างๆเข้ามาโดยตรง เนื่องจากว่าเราจะละลดเลิกเนี่ยสำหรับคนที่ไม่ได้ลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเรากินน้อยลงเนี่ยเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ท่านกินให้น้อยที่สุดพวกนี้ฉลาด ฉลาดแล้วเครียดก่อนตายเกิดสารก่อมะเร็งเยอะแยะ แล้วก็ผู้ที่เลี้ยงสัตว์จำนวนมากปัจจุบันก็เห็นแก่ตัว ให้ตัวเองเอ่อ กำไรมากขึ้น ไปใช้ฮอร์โมนเร่งการเติบโตใช้สารเร่งเนื้อแดงพวกนี้เป็นสารก่อมะเร็งทั้งนั้นเลย งั้นถ้าเราลดสัตว์กลุ่มนี้ลงเนี่ยเราก็จะ มีความปลอดภัยมากขึ้น สำหรับคนที่ไม่ได้มังสวิรัติ เนื้อสัตว์ที่มาทดแทนที่ดีเลย ผมบอกเป็นทั้งตระกูลกันแล้วกันนะตระกูลสัตว์น้ำเนี่ยดีหมดเลย เพราะสัตว์น้ำเนี่ย จะให้ไขมันที่ดีที่เรียกว่าโอเมก้าสาม นะจะมาช่วยปรับปรุงไขมันในเลือดเรา ทำให้คอเลสเตอรอลตัวดีเนี่ยสูงขึ้นตัวร้ายนี่ลดลงเป็นการปรับสมดุลของไขมันในเลือดใหม่ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่มังสวิรัติแล้วอยากทานเนื้อสัตว์ ก็ไล่ตั้งแต่ปลามานะปลาปูกุ้งหอยอะไรพวกนี้ยังยังได้อยู่นะ แต่ว่าพวกสัตว์ที่ตระกูลที่มีนมให้ลูกกินทั้งหลายเนี่ยนะ ท่านเป็นอันดับสุดท้ายที่ควรจะทานเพราะว่าก่อโรคภัยไข้เจ็บได้เยอะ เพราะฉะนั้นห้าข้อใหญ่ๆนะฮะ ก็ทั้งเรื่องของจิตที่สำคัญ เราต้องมีข้อมูลแต่เรื่องที่ดีเพื่อสร้างจินตนาการที่ดีออกมานะให้เราไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ลดน้ำหนักตัว น้ำตาลที่มันพรั่งพรูเข้ามาในชีวิตเราจำนวนมากเนี่ยยุติการกินนะฮะ ไขมันที่ผ่านความร้อนรวมทั้งสัตว์เนื้อสัตว์ที่มีพิษภัยจำนวนมากนี่ก็ลดลง ถ้าใครปฏิบัติอย่างนี้ได้เนี่ย ก็จะไม่นำโรคเข้าสู่ตัว โรคที่มีอยู่เนี่ยร่างกายเราเปลี่ยนชิ้นส่วนได้นะฮะ เพราะว่าเซลล์เราเนี่ยผลัดตัวเองตลอดเวลา
อืม อืม
ภายในสองปีครึ่งเนี่ยเราเปลี่ยนชิ้นส่วนหมดเลย แล้วถ้าใครตั้งใจนะฮะดูแลตัวเอง เอาแบบเต็มที่เต็มทางสองปีครึ่งโรคเรื้อรังต่างๆจำนวนมากนี่สามารถหายได้ เนื่องจากว่าอาหารที่เรากินเนี่ยถ้าเราเป็นอาหารธรรมชาติ ที่เป็นของสดอยู่เนี่ยมันมียาอยู่ในตัวเองทั้งตัวเอนไซม์ทั้งพฤกษาเคมีซึ่งไม่ถูกทำลายด้วยความร้อนเนี่ย เรายิ่งเรากินหมุนเวียนนะฮะเราจะได้ยาสารพัดชนิด ในรอบเจ็ดวันเราได้ยา ยี่สิบสามสิบ อย่างเลย อันนี้เรียกว่าเหมือนเหมือนอะไรนะฮะ เหมือนเอ่ออะไรเชิงสถิติ เราหายโดยไม่รู้ตัวฮะ
อืม อ๋อ
เนื่องจากเราได้ได้รับยาโดยไม่รู้ตัว อาหารที่เรากินเลยทำหน้าที่สองอย่างฮะเป็นอาหารเพื่อดำรงชีวิต แล้วอาหารเพื่อการบำบัดโรคด้วยพอบำบัดโรคได้เสร็จปุ๊บชะลอวัยต่ออีก
อืม
เพราะถ้าเราไม่ป่วยเราก็ไม่แก่เร็ว มันก็ได้ผลตามมาอันนี้อันนี้คือห้าข้อ
ก็จะดูหนุ่มสาวขึ้นแน่มีความหวังเนาะ
ครับ ครับ
สองสองปีครึ่งเองนะ
เปลี่ยนร่างกายชุดใหม่
ไม่นานนะ